สวัสดีค่ะ พบกับรายการฟังปุ๊บรู้ปั๊บกับคลังลำพูน
กระทรวงการคลังกำหนดหลักเกณฑ์วิธีปฏิบัติในการใช้บริการชำระเงินข้ามธนาคาร Cross Bankbill Payment ในโครงการ e-Payment ภาครัฐ ตามหนังสือกระทรวงการคลังด่วนที่สุดที่กค ศูนย์สี่ศูนย์สองจุดสองทับวหนึ่งสี่ศูนย์ ลงวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เพื่อลดข้อจำกัดในการรับเงินของส่วนราชการ ให้สามารถรับชำระเงินผ่านทุกช่องทาง และทุกธนาคาร โดยเฉพาะเพื่อแก้ไขปัญหาการวางหลักประกันการเสนอราคาของผู้ยื่นข้อเสนอ ที่จะต้องชำระเงินให้แล้วเสร็จภายใน สาม ชั่วโมง ส่วนราชการต้องดำเนินการดังนี้ ส่วนราชการเจ้าของงบประมาณทำหนังสือแจ้งความประสงค์ ขอสมัครใช้บริการ
กรอกข้อมูลแบบฟอร์มใบคำขอเปลี่ยนแปลงข้อมูลบริการกรุงไทยคอร์ปอเรทออนไลน์
และกรอกเอกสารแนบข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับบริการรับชำระเงิน และรวบรวมข้อมูลของหน่วยงานผู้เบิกทั้งหมดในสังกัด ในรูปแบบ Excel ไฟล์ ส่งให้ธนาคารกรุงไทยสำนักงานใหญ่
ให้ส่วนราชการใช้บัญชีเงินฝากธนาคารเพื่อการรับเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ได้เปิดไว้แล้วกับธนาคารกรุงไทย ขอเปิดใช้บริการการชำระเงินข้ามธนาคาร Cross Bankbill Payment โดยเปิดใช้หมายเลขผู้ออกใบแจ้งการชำระเงิน หรือ Biller ไอ ดี จำนวน สิบห้า หลัก ควบคู่กับรหัสผลิตภัณฑ์ หรือ Company Code Product Code จำนวน หก หลัก โดยหมายเลข Biller ไอ ดี จะมีข้อมูลประกอบด้วย หมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษีของหน่วยงานจำนวน สิบสาม หลัก และตามด้วยรหัสเลขท้าย หรือ Suffix ซึ่งแสดงถึงประเภทการรับชำระเงินของส่วนราชการจำนวน สอง หลัก
สำหรับผู้ชำระเงิน สามารถชำระบิลข้ามธนาคารของธนาคารต่างๆ ได้ตามรายชื่อผู้ให้บริการชำระบิลข้ามธนาคาร ได้แก่ เคาน์เตอร์สาขาของธนาคาร อินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง ตู้ เอ ที เอ็ม และโมบายแบงกิ้ง จะได้เอกสารหลังจากการทำธุรกรรมกับธนาคารเป็นหลักฐาน โดยส่วนราชการไม่ต้องออกใบเสร็จรับเงิน เว้นแต่ผู้ชำระเงินต้องการใบเสร็จรับเงิน ให้แจ้งความประสงค์มายังส่วนราชการ
ทุกสิ้นวันให้ส่วนราชการตรวจสอบข้อมูลที่เรียกจากระบบ เค ที บี Corporate Online ให้ถูกต้องครบถ้วน และในวันทำการถัดไป ให้ส่วนราชการตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้ง ก่อนการนำเงินส่งคลัง หรือฝากคลัง และให้เก็บรักษารายงานเป็นหลักฐานไว้ ให้สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินตรวจสอบ
กรณีผู้ชำระเงินแจ้งข้อขัดข้องกับส่วนราชการ หรือส่วนราชการตรวจพบจากการชำระเงินผ่านอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งหรือตู้ เอ ที เอ็ม หรือโมบายแบงกิ้งให้ผู้ชำระเงินติดต่อธนาคารเจ้าของบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้ชำระเงินเพื่อปรับปรุงรายการ กรณีผู้ชำระเงินผ่านเคาน์เตอร์สาขาของธนาคาร Teller Payment ให้ผู้ชำระเงินติดต่อธนาคารเจ้าของช่องทางที่ผู้ชำระเงินเลือกใช้บริการ เพื่อดำเนินการปรับปรุงรายการ
ส่วนราชการเรียกดูรายงานที่มีการปรับปรุงแล้ว ได้ใน สอง วันทำการนับถัดจากวันที่มีการรับเงินเป็นต้นไป จากระบบ เค ที บี Corporate Online และให้เก็บเอกสารไว้เป็นหลักฐาน ให้สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินตรวจ
ให้ตรวจสอบภายในของส่วนราชการ สอบทานระบบการควบคุมภายใน เกี่ยวกับการชำระเงินข้ามธนาคาร Cross Bankbill Payment และกำหนดไว้ในแผนการตรวจสอบประจำปี เพื่อให้การปฏิบัติงานโปร่งใส และมีประสิทธิภาพ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ